แม้แต่สมัยครั้งพุทธกาลในตำราว่า มีพระองค์หนึ่ง ไปบวชใน พระพุทธศาสนา ไปเห็นพระมหากัจจายนะ ท่านเป็นคนที่มีรูปร่างสวยงาม สีเหมือนดั่งทอง จิตก็เลยไปนึกชอบใจ โอ้ยท่านสมณะรูปนี้ถ้าเป็น ผู้หญิง ข้าพเจ้าจะ ไปขอ มาเป็นภรรยา ถ้าข้าพเจ้าได้มาเป็นภรรยาข้าพเจ้าจะชมเชยตลอดทั้งวันทั้งคืน นึกแค่นั้นแหละพระองค์นั้นกลายเป็นผู้หญิง ประมาทพระอรหันต์ พระมหากัจจายนะเนี่ยไม่ใช่พระอย่างนี้นะ รูปร่างใหญ่ๆโตๆอย่างนี้ ท่านเป็นพระที่รูปหล่อมากที่สุด นะ เป็นพระที่รูปหล่อมาก ที่นี่พอเหตุการณ์เกิดอย่างนั้นพระองค์นั้นเกิดละอาย ก็เลยสึก หนีไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่ที่อื่น ไปแต่งงาน มีลูกสองคน แล้วก็มีเพื่อนกันไปเจอเนี่ยนะ ก็เลยบอกว่าไปขอคารวะ ท่านมหากัจจายนะซะ ถ้าอย่างนั้นมันไม่หลุดพ้นจากวิบากกรรมนะ ก็เลยมาขอ ขมา พอมาขมาปุ๊บ ร่างกายกลับ เป็นผู้ชายเหมือนเดิม นี่เหตุการณ์อย่างนี้พระมหากัจจายนะถึงอธิษฐานจิตให้ร่างกายเป็นอย่างนั้น คนจะไม่ได้ไปตกนรก นะ ก็เลยมาอธิษฐานกายร่างกายใหญ่ ใครมาเห็นก็ไม่ชอบ <laughs> แต่ทุกวันคนยังชอบนะ พระมหากัจจายนะถือว่าเป็นพระที่ มีอติเรกลาภ นะ เป็นพระที่ไปอยู่ชนบทที่ไกลที่สุด พระมหากัจจายนะ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้มีพระอุปัชฌาย์เกิดขึ้นครั้งแรกคือ อนุญาตให้พระมหากัจจายนะเป็นพระอุปัชฌาย์ เพราะอยู่ในเขตกันดาร ไกลที่สุด ถ้ามีคนเกิดศรัทธาเลื่อมใสจะมาขอบวชในพุทธศาสนาเนี่ย จะเดินทางมา พบพระพุทธองค์เนี่ยเดินเป็น2 เดือน3 เดือนยังมาไม่ถึงบางที่ พระพุทธองค์ก็เลยทรงอนุญาต ให้เป็นพระ